ชาวเน็ตเดือด ทำแฮชแท็กชมพู่อารยาพุ่งติดเทรนด์หลังรีวิวฉีดซิโนแวค ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจกับการฉีดวัคซีนในไทยที่หลายต่อหลายคนเริ่มเดินทางไปรับวัคซีนเข็มแรกกันแล้ว เช่นเดียวกันกับซุปตาสาวชมพู่อารยา ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 แล้วเรียบร้อย เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา พร้อมสามีน็อตวิศรุต โดยทั้งคู่ได้รับวัคซีนซิโนแวคเข็มแรก ยืนยันว่าไม่มีผลข้างเคียงใดๆ ไม่มีอาการไข้อ่อนๆ หรือง่วงตามที่มีคนให้ข้อมูลมาก่อนหน้านี้ โดยสาเหตุที่ไปฉีด เพราะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงและมีลูกน้อย มีคนแก่ที่บ้าน จึงตัดสินใจรับการฉีดวัคซีนครั้งนี้ ก่อนจะทิ้งท้ายชวนทุกคนไปฉีดวัคซีน เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในชาติของเราโรคระบาดบ้าๆนี่จะได้หมดไปสักที โพสต์ดังกล่าวของชมพู่ก็มีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ทั้งชื่นชมและขอบคุณที่รีวิวประสบการณ์ ในขณะที่ชาวเน็ตหลายๆคนแห่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก ทำให้แฮชแท็กชมพู่อารยาทะยานพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในขณะนี้ หลายๆคนแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่าแทนที่จะใช้เสียงดังๆนั้น เรียกร้องให้รัฐนำวัคซีนดีๆเข้ามาให้ประชาชนมีตัวเลือก เหมือนบอกให้ประชาชนรับกรรมไปก่อน วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่มีประสิทธิภาพป้องกันโรค ซึ่งไม่เท่ากับวัคซีนที่เร็วที่สุด จะพูดประโยคนี้ได้ ไทยควรมีทางเลือกวัคซีนให้หลากหลายก่อนนะ คุณชมพู่อารยาบอกว่าเอฟเฟกต์มันแล้วแต่คน เหมือนกำลังจะบอกว่าถ้าฉีดแล้วเป็นอะไรก็เป็นเรื่องของเขา ทั้งที่มันต้องเป็นเรื่องของคนที่ทำให้เราไม่มีทางเลือกในการฉีดไหม ถ้ามีหลายคนที่มีเอฟเฟกต์จากการฉีด มันก็ไม่ควรเป็นแค่เรื่องของเขาแล้วนะ ฉีดเพื่อให้เขาไม่ตาย เป็นแค่เป็นอัมพาตหรอ ที่ทำงานมาพูดว่าขนาดแม่ชมยังฉีดแล้วเราทำไมไม่ฉีด แม่ชมไม่ใช่แม่กูค่ะ ต่อให้ลิซ่ามาบอกให้กูฉีดกูก็ไม่ฉีด ถ้าจะฉีดกูขอเลือกเอง ชมพู่เป็นฮูหรอ ทำไมคนไทยถึงมั่นใจว่าชมพู่ฉีดซิโนแวคเท่ากับวัคซีนได้มาตรฐาน เอาง่ายๆ องค์กรอนามัยโลกเขายังไม่รับรองเลยค่ะ อีกอย่างเขารู้ไหมว่าซิโนแวคไม่ได้ช่วยลดการระบาด ลดการแพร่เชื้อ มันแค่ลดการตาย ดังนั้นต่อให้ฉีดทั้งประเทศ มันก็ยังมีการระบาดได้อยู่กับประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยว ถามจริงๆ ใครอยากจะมาเที่ยวในประเทศที่ยังมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเยอะขนาดนี้ เข้าใจได้ว่าในความคิดของคุณชมพู่คือฉีดดีกว่าไม่ฉีด แต่มันต้องอยู่ในบริบทที่ว่าอย่างน้อยเราต้องเลือกวัคซีนเองได้ไง วัคซีนที่ดีที่สุดไม่ใช่วัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุด แต่วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่เราได้เลือกด้วยตัวเอง การที่ดารานักข่าวออกมาให้คนฉีดวัคซีนเยอะๆ จะได้สร้างภูมิคุ้มกัน แล้วถ้าสมมุติเขาเชื่อคุณแล้วไปฉีด แล้วถ้าเขาตาย หรือมีผลข้างเคียงที่ร้ายแรง ใครจะรับผิดชอบ คุณอาจจะโชคดีที่ไม่เป็นอะไร แต่ก็ไม่ใช่ทุกคน ทำไมเราต้องเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงดวงว่าจะเจอวัคซีนล็อตที่ดีหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com